สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ใช้จอคอม 1080p แต่อยากจะ เล่นในจอ 4K นะครับ คือเปลี่ยนจอ 1080p ให้เป็น 4K ได้นะครับ แต่ทำได้เฉพาะค่ายเขียวนะครับ ใครที่ใช้การ์ดจอ nvidia ก็ลองไปดูนะครับว่ามีฟีเจอร์ตัวนี้หรือเปล่า เป็นเขาเรียกว่า Dynamic Super Resolution นะครับ คือ ให้เข้ามาดูที่ nvidia นะครับ Control Panel รอสักครู่นะครับ ให้ไปที่ Manage 3D Setting ก็รอสักครู่ จะเห็นคำว่านะครับ DSR Factor ปกติเป็น off อยู่ เดี๋ยวจะให้ดู resolution ในจอคอมผมก่อนนะครับ จอคอมผมมัน 25 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 2K นะครับ เนี่ยฮะ 2K ปรับได้สูงสุดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ทดสอบโปรแกรมอันนี้ก่อนนะฮะ ให้ดูว่า เปิดโปรแกรม PC Engine นะครับ คือจะให้ดูว่าความขนาดของจอนะฮะ เนี่ยฮะ วิดีโอ นี่ซูม 5 เท่า ถ้า 4 เท่าก็เล็กลงมา ตอนที่เล่น 1080p ต้องใช้ระดับ 4 เท่าครับ พอ 1440p ปรับได้ถึง 5 เท่า แล้วถ้าปรับ 6 เท่าสูงสุดล่ะ เนี่ยฮะ มันกินมันเลยจอไปอีกอะ่ะ มันไม่ได้ครับ จอเรามันเล็กเกินไป ทีนี้ เราก็จะมาดูตรงนี้ฮะ เมื่อเราปรับเป็น 4K แล้วจะเป็นยังไง กด คือถ้าใครใช้จอ 1080p เนี่ย ให้ปรับเป็น 4 เท่าเลยเนี่ย ก็จะได้ 4K พอดี ส่วนจอคอมผมมัน 1440p ดังนั้นผมก็ต้อง ปรับแค่ 2.25 นะครับ คือมันคูณอะ ตรงนี้คือตัวคูณนะครับ คูณเป็นกี่เท่ากี่เท่า ผมเคยลองปรับเป็น 4 เท่านะครับ ได้ไป 5K นะฮะ จอ 5K เอา 2.25 แล้วกัน เป็น 4K ครับ Apply แล้วก็รอสักครู่ ฟึบ สักครู่นะฮะ ตรงนี้อาจจะเห็น ไม่รู้ว่าในคลิปมันกระตุกหรือไม่นะ แต่ที่ผมเล่นยังลื่นอยู่นะ คือในคลิปอ่ะ อาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันหน่วงๆนะ มีการหน่วง แต่จริงๆผมเล่นแล้วมันยังลื่นอยู่ ดู Screen resolution นะครับ เนี่ยฮะ 4K มาแล้ว เราก็ปรับ 4K ไปเลย ฟับ Apply ปั๊บ โอ้โห ตัวเล็กจัง เดี๋ยว ดูไปรู้ เดี๋ยวขยายแป๊บ Keep setting revert อ๋อ เนี่ยฮะ โอ้โห มันเล็กว่ะ ได้ ผมว่าในคลิปอาจจะดูหน่วงๆแน่ๆเลย แต่ผมลื่นนะเนี่ย ผมขยับเมาส์ยังลื่นอยู่ แต่ว่าผมจะไม่ทดสอบการเล่นเกมพวกสูงๆนะครับ เพราะว่าบอกตรงๆว่าไปไม่รอดครับ แต่ถ้าใครใช้การ์ดรุ่นใหม่ๆอย่าง 1070 หรือว่า 1080 หรือ 980 Ti ก็ลองดูก็ได้ครับ ลองเล่นดูก็ได้ครับ สำหรับผมแล้ว 1080p นี่ก็ปรับอันตรานี่ก็เหลือๆแล้วครับ จะเอาโปรแกรมตัวเดิมนะครับ คือ ตะกี้เราปรับ โอ้โห ดูครับ จอมันกว้างเหลือเกิน ถ้าผมปรับเป็น 6 เท่าอ่ะ โอ้โห ยังเหลือ เนื้อที่ยังเหลือตั้งเยอะอ่ะ เอ๊ะ ดูไปมันเหมือนจอมันเล็กลงนะ ผมว่า ถ้ายังไงก็ ใครที่อยากเอาไปเล่นเกมก็ลอง ทำกันเองดูนะครับ ลองทำกันเองดูนะครับ เพราะว่าการ์ดจอผม 970 ไม่ไหวครับ แต่ถ้าปรับโลพอถูไถได้ สำหรับ <coughs> ถ้าถามว่า เล่นจอ 1080p อ่ะ ถ้าพอปรับ 4K แล้วภาพมันจะชัดเท่ากับจอ 4K ไหม ผมว่าไม่นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะชัดเท่าอ่ะ เพราะว่า ถ้าปรับแล้วมันชัดเนี่ย คงไม่มีใครซื้อจอ 4K เป็นแน่ฮะผมว่า ยังไงก็นี่เป็นแค่ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาแค่ลองทดสอบ resolution เฉยๆ ส่วนใครอยากทดสอบเล่นเกมอะไรก็เอาลองกันเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบ การสาธิตเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ